เลยค่ะคุณออขอโทษนะคะท่าน ท่านนายกวรพลรัตนวงศ์ชัยโยนะจุดคัดกรองในเรื่องของการก็ว่างรับคูปองนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านคะกับเรานะคะขอเรียนเชิญด้วยความ
ต้องเข้าใจนะใครที่เป็นสสแล้วต้องอยู่ในสภา
ท่านสสสมเกียรติ วอนเพียร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตสอง พรรคพลังประชารัฐ กรรมาธิการการพลังงาน
มองผ่าน พวกเรามีงาน
ผมนักเติมภาคเอกชนภาครัฐ ภาคประชาชนผู้เชี่ยวชาญและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของคณะกรรมาธิการพลังงาน กับผมนายธีรพัฒน์วงศ์กมลพรขอขอบพระคุณท่านสสสมเกียรติ วอนเพียรรองประธานคณะกรรมาธิการพลังงานการพลังงานเรื่อง การส่งเสริมความรู้ด้านการบริหารจัดการพลังงานในวันนี้
ประหยัดพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ กรรมาธิการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องการส่งเสริม ให้ความรู้ในด้านการบริหารการจัดการพลังงานพลังงาน ตามแนวทางที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ประสงค์ และเป็นเป้าหมายตามที่และเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพยั่งยืน ตามปัจจุบันรถก็เป็นรถไฟฟ้าต่อไปจะไม่มีเสียงปราศจากมลพิษทั้งหมดเลยตอนนี้เขากำลังคิดค้นกันทำยังไงก็แล้วแต่ แปลงพลังงานสู่แบตเตอรี่เพื่อให้การ หน่วยงานทางราชจังหวัดกาญจนบุรี ได้เข้าใจมาตรการ บริหารประสานกันอยู่แต่ต่อไปจะเป็น อี วี หมดใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ทั้งหมด แต่ตอนนี้ที่เขาว่าไฮบริดไฮบริดก็คือส่วนหนึ่งใช้น้ำมันก็ได้ ว่าพลังงานมีอะไรบ้างมีประโยชน์
วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีแล้วก็ถือว่า เป็นโชคดีของชาวอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะคะที่ทางท่านสสสมเกียรติวอนเพียรนะคะได้ เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการพลังงานนะคะแล้วก็ตลอดจนทางคณะกรรมาธิการพลังงานก็ได้จัดโครงการส่งเสริมความรู้นะคะด้านการบริหารจัดการพลังงานให้กับพี่น้ ประชาชนอำเภอด่านมะขามเตี้ย
ประสานทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลและสมาชิกอบตให้ส่งรายชื่อมา ท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับวันนี้นะครับก็ อยากจะฝากพวกเราว่า วันที่เจ็ดของอำเภอด่านเตี้ย
ก็ขอฝากทาง ท่านสสนะครับว่าหนึ่ง หนึ่งด้วยทางในพื้นที่ตำบลหนองไผ่เป็นพื้นที่ที่มีมีทั้งน้ำท่วมและมีทั้งแห้งแล้งนะครับพื้นที่สปกอยู่สองหมู่ หมู่สองกับหมู่สาม ขอใช้ระบบประปาโดยใช้โซลาร์เซลล์ เสร็จแล้วมันเป็นปัญหากับเรื่องที่ดิน เรื่องที่ดินการจะก่อสร้างตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ช่วยดูหน่อยนะครับว่าในพื้นที่ที่เป็นปฏิรูปที่ดินเนี่ยที่จะขอ
ครับ หนองไผ่เข้ามาในเรื่องของ โซลาร์
ของเรานั้นคล้ายๆกันนะความต้องการของเราก็คล้ายๆกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในพื้นที่ที่ห่างไกลนะห่างไกลคือพื้นที่ที่ ในเขตล่อแหลมเนี่ย เรื่อง ไฟฟ้านะระหว่างทางระหว่างการเดินทางหมู่บ้านต่อหมู่บ้านนะครับ ซึ่งไม่มีแสงสว่างอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง
จากดีเซล เอ็น จี วี ตอนนี้เขาจะไปเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าได้แล้วนะ อี เอ เนี่ยฮะเขาก็ทำรถรถเมล์